รีวิวเสื้อเชิ้ตผ้าซาติน9สีสวยๆนะคะทุกคน สวยมากค่ะ สั่งมาแล้ว9สี จะบอกว่างานจริงสวยมากทุกคนขอบคุณสำหรับคอมเมนต์มากๆเลยนะคะทุกคนคอมเมนต์นี้ทำให้ใจฟูมากเลย คนที่จะซื้อ9สีได้ขนาดนั้นนะคะทุกคนแสดงว่าเนื้อผ้าของเขาคือ เป็นเนื้อผ้าที่สวยมาก งานจริงสวยตรงปกไม่จกตานะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าซาตินที่ความเงากำลังพอดี สีแบบว่าใส่ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ทุกคนสีเป็นสีละมุนสีละมุนนะคะ สีไม่โดดไม่แป๊ดนะคะ สีไม่ตะโกน เป็นสีที่ใส่ออกมาแล้วเรียบหรูดูดีนะคะ ทุกคนวันนี้วิเลยเอามารีวิวให้ดูถึง9สีด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีแรกเลยที่ใส่ก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ทุกคน สีต่อไปนะคะ ทุกคนสีนี้เลยก็จะเป็นสีเทาเข้ม สีเทาเงินนะคะ ทุกคน สีเทาเงิน สีเทาเงินก็สวยนะคะ ทุกคน สวย ส่วนตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีเขียวอ่อนละมุนไหม สวยมากเลยนะคะ ทุกคน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแชมเปญนะคะ ทุกคน ลูกคุณหนูคุณใจมากหรูหรามาเห่า ต่อไปนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นสีแอปริคอตก็จะออกไปทางครีมครีมติดไปทางโอรสนิดนึงนะคะ ทุกคนแอปริคอตสวยมากเลย สวย ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวอะโวคาโดนะคะ ทุกคน ตัวนี้สีเขียวอะโวคาโด เนื้อผ้าบางเบาทิ้งตัวดีทุกตัวเลยนะคะ ทุกคน สีชมพู สีที่ส่วนตัวชอบส่วนตัวมากเลยนะคะ สีชมพู ละมุนอบอุ่นนะคะ สีม่วง ตัวนี้สีม่วง สวยและรุ่นนี้นะคะ ทุกคนมีหลายสีหลายไซส์ให้เลือกมากเลย โทนสีละมุนมากนะคะ ทุกคน รอบนี้วิก็จะเอาโทนละมุนละมุนมารีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนสามารถ request ได้นะคะ ว่าจะให้วิใส่สีอะไรให้ดู match คู่กับท่อนล่างสีอะไร request มาได้นะเนี่ยเดี๋ยววิให้ดูเนื้อผ้าใกล้นะคะ ก็จะมีให้เลือกกันถึง 18 สีนะคะ ทุกคนมีไซส์ให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ 2XL นะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ ทุกคน ส่วนพิกัดวิแปะไว้ในตะกร้ามุมด้านล่างซ้ายมือนี้ให้นะ